แห้งผากกักความดีซะอย่างเดียวโจมได้ไม่สงสัยนะมันตกร้อนทั้งบาปทั้งบุญนะท่านั้หลายยาให้จิเลียตลอมนะว่าบุญไม่มีนะนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีสิ่งเหล่านี้มีแต่จิเลียลอกให้จมนะว่าบาปไม่มีมันก็ไม่กลัวบาปนั่นเห็นไหมล่ะจะสร้างสร้างบาปนรกไม่มีไม่กลัวนรกจะทําอะไรก็ทําไปนี่สวรรค์สวรรค์ไม่มีไม่อยากไปสวรรค์ ไม่อยากไปสวรรค์มันก็อยากไปนระกอย่างเดียวนั่นะมีเรื่องเรื่องที่จะเอาให้จมให้จมนะท่านรู้ไหมว่านี่แหละคำสอนของกิเลสท่านจึงไม่ตั้งมาศาสนาเป็นคำสอนเพราะสอนคนให้จมลากคนให้จมไม่เรียกคําสอนลากคนขึ้นจากความรล่วมจมและความทุก้งลาท่านเรียกว่าคําสอนธรรมของพระพุทธเจ้าทุกขัวแม่นจำเหมือนกันไม่มีผิดกันนี่แล้วพวกเราได้ครองมาแล้วลนี้พุทธศาสนาอยู่ที่บ้านที่เรือน ตามตำหนับตำราอยู่ที่หัวใจเราทุกคนให้ประคองให้ดีนะใจดวงนี้ตรวงจะพาไปจะพาจมก็ใจดวงนี้อ่ะให้จําให้ดีนะคําสอนเจ้าโสตล้ลอนนะบาสโสตรลอนบุญโสดร้อนที่เลสสนโสตร้อนทรมาสโสตร้อนเสมอกันหมดขอให้เอื้อมทางไหนที่จะเป็นประโยชน์แก่ตนให้เอื้อมให้มากนะอือครับอนไรที่ไม่เป็นประโยชน์ให้ปัดออกปัดออกนะยิ่งเรียกว่าคนรับผิดชอบตัวเองเรารับผิดชอบเราเวลานี้เป็นยังไงวันหนึ่งไม่ได้กินอยู่ได้เลยมันจะตาย นี่ก็รับผิดชอบตัวเองต้องกินต้องนอนต้องขับต้องถ่ายมีแต่ความรับผิดชอบในท่านเดียวกันแล้วจิตใจนี่มีอะไรเป็นเครื่องรับผิดชอบล่ะฮะถ้าไม่มีทำแล้วใจตมนะอะไรจะเหลือเฟือขนาดไหนร้นฟ้าร้นแผดิใจแห้งผากจักความดีเสัอย่างเดียวต้มได้ไม่สงสัยนะถ้าใจมีความเต็มตื้นไปอาจด,ด้วยคำเนี่ยอะไรจะขาดถึงเถืนก็ตามจะเกิดมาจากพ่อจากแม่เรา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 ,เราไม่ได้ขนสิ่งงนี้มา เป็นบริษัทบริวารเป็นเครื่องประดับเรานะเกิดมาร่ำจนแต่งตัวว่าเกิดมาด้วยกันทั้งหญิงทั้งชายแล้วเราก็มาอยู่ตามความโลกตามลวงสารที่เขามียังไงก็มีไปตามกาันเฉยๆนะเวลาความจริงอะไรแล้วมาลอนจ้อนไปลอนจ้อนเ้านั่นเห็นไหมละ่ะถ้าไม่มีความดีแล้วยังไงก็ต้องไปแบกหมดเนื้อหมดตัวไปมาก็มาสร้างความหมดเนื้อหมดตัวสเตยเต็มที่แล้วก็จมไปเลยหมดตัวนั่นผู้ที่มาพยายามผลขวัยท่านว่ากโมโชติปลายโนเบื้องต้น จนกกอบจนมงพยายามพ้นขวายไปก็ค่อยามีความเจริญรุ่งเรืองก็ต่อไปก็โชติโชต,โชต,โชติปราญโนไปเลยทั้งเมืองต้นทั้งทาําแงสว่างงามไปด้วยกันนั่นผ้าก็ตั้งใจปฏิบนะัติน่ะ